สมองคือกลไกทางกายภาพ แต่สิ่งที่จะใช้งานสมองคือจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก โดยจิตสำนึกทำหน้าที่เหมือนกัปตันเรือ ซึ่งมีหน้าที่บอกความตั้งใจว่าจะให้เรือเดินทางไปในทิศทางใด ส่วนจิตใต้สำนึกทำหน้าที่เหมือนกับผู้ช่วยกัปตันเรือที่รับเอาคำสั่งจากกัปตันเรือมาขับเคลื่อนเรือหรือพฤติกรรมของเราให้เดินทางไปตามความตั้งใจที่กัปตันสั่งการมา เรามาทำความรู้จักกับผู้ช่วยกัปตันเรือหรือจิตใต้สำนึกกัน คงไม่มีนักคิด นักวิชาการคนใดในศาสตร์ทางด้านจิตยุคใหม่ที่จะโด่งดังไปกว่าซิกมันด์ฟรอยด์ ฟรอยด์ได้แบ่งจิตของมนุษย์ออกเป็นสามระดับ จิตระดับแรกคือจิตสำนึกหรือ conscious จิตก่อนสำนึกหรือ pre-conscious และจิตไร้สำนึกหรือ unconscious ฟรอยด์มีความเชื่อว่าบุคลิกของคนเราที่แตกต่างกัน เป็นผลเนื่องมาจากประสบการณ์ในวัยเด็ก และวิธีการแก้ไขปัญหาของความขัดแย้งในแต่ละวัย นอกจากนี้ฟรอยด์ยังได้กล่าวว่า มนุษย์มีสัญชาตญาณติดตัวมาแต่กำเนิด และได้แบ่งสัญชาตญาณออกเป็นสองชนิด คือสัญชาตญาณเพื่อการดำรงชีวิตหรือ life instinct และสัญชาตญาณเพื่อความตายหรือ death instinct สัญชาตญาณบางอย่างจะถูกเก็บกดไว้ในจิตไร้สำนึก ฟรอยด์ได้ตั้งสมมติฐานว่ามนุษย์เรามีพลังงานอยู่ในตัวตั้งแต่เกิด โดยเรียกพลังงานนี้ว่า ลิบิโด เป็นพลังงานที่ทำให้คนเราอยากมีชีวิตอยู่ อยากสร้างสรรค์ อยากมีความรัก มีแรงขับทางด้านเพศ หรือกามารมณ์ เพื่อจุดหมายคือความสุขและความพึงพอใจ โดยมีส่วนต่างๆของร่างกายที่ไวต่อความรู้สึก และได้เรียกส่วนนี้ว่า erogenous zones ความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จ มีความชัดเจนในเชิงวิชาการมากขึ้นในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม คาร์ล กุสตาฟ จุง จิตแพทย์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ได้เปิดเผยความรู้ในเรื่ององค์ประกอบของจิต ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง จิตสำนึกหรือ conscious mind หรือ ego สอง จิตไร้สำนึกส่วนบุคคลหรือ personal unconscious และ สาม จิตไร้สำนึกร่วมหรือ collective unconscious จิตสำนึกจะทำหน้าที่ในการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นผ่านอายตนะทั้งห้า ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น และสัมผัส ซึ่งจะทำให้เห็นถึงสรรพสิ่ง และความต่อเนื่องของการดำรงอยู่ของสรรพสิ่งทำให้เราสามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของเราได้ จิตไร้สำนึกส่วนบุคคลคือชุดความคิดหรือประสบการณ์ที่ถูกเก็บกด ถูกลืม หรือถูกดึงออกมาจากจิตสำนึกในทางใดทางหนึ่ง และยังเป็นที่อยู่ของปมต่างๆ ซึ่งก็คือความรู้สึก ความคิดความทรงจำในเรื่องสำคัญสำคัญ เช่น พ่อ แม่ หรือของสำคัญอื่นๆ จิตไร้สำนึกร่วม คือส่วนที่ลึกที่สุดและมีพลังที่สุด เนื่องจากมันคือร่องรอยแห่งวิวัฒนาการของมนุษยชาติ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา รวมถึงบรรดาแม่แบบหรือสัญชาตญาณทั้งปวง ทฤษฎีจิตไร้สำนึกของคาร์ลจุง ดังที่กล่าวไปแล้วข้างต้น ได้กลายมาเป็นรากฐานของทฤษฎีและแนวคิด รวมไปถึงความเชื่อที่เกิดขึ้นใหม่ๆ เช่นกฎแห่งแรงดึงดูดเป็นต้น ในหนังสือที่มีชื่อว่า The Genie Within ซึ่งเขียนโดย Harry ดับเบิลยู Carpenter ซึ่งเป็นนักวิชาการที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึกมากว่า หกสิบ ปี ได้กล่าวถึงมุมมองความเชื่อเกี่ยวกับจิตระหว่างชาวตะวันตกกับชาวตะวันออกดังนี้ ชาวตะวันตกเชื่อว่าจิตคือสิ่งที่สมองสร้างขึ้นผ่านกระบวนการต่างๆภายในสมอง แต่ในมุมมองของชาวตะวันออกเชื่อว่าจิตเป็นบ่อกำเนิดของความคิดที่ส่งผ่านกระบวนการต่างๆของสมอง อย่างไรก็ตามแฮร์รี่มองว่าความแตกต่างทางความเชื่อระหว่างชาวตะวันตกและชาวตะวันออกในเรื่องระหว่างจิตและสมองไม่ใช่สาระสำคัญ แฮร์รี่อุปมาอุปไมยว่าจิตใต้สำนึกซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงพลังอำนาจนั้นเปรียบได้กับจินนี่ยักษ์วิเศษในตัวคุณที่มีหน้าที่คอยรับคำสั่งจากจิตสำนึก และเมื่อรับคำสั่งจากจิตสำนึกไปแล้วก็จะทำหน้าที่โดยอัตโนมัติเหมือนโปรแกรมออโต้ไพลอตในเครื่องบินหรือเครื่องบินไร้คนขับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามหน้าที่โปรแกรมที่ถูกสั่งไปแต่ที่น่าเสียดายก็คือคนเราส่วนใหญ่ไม่รู้จักการโปรแกรมจิตใต้สำนึกที่ถูกต้องทำให้มักไม่ได้สิ่งที่ต้องการแต่กลับได้ในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่จิตสำนึกต้องการในขณะที่เรารู้สึกตัวเราจะไม่รู้สึกถึงการดำรงอยู่ของจิตใต้สำนึกแต่มันจะสื่อสารกับเราตลอดเวลา